สวัสดีจ้าครับตื่นแล้วครับทำอะไรวะเนี่ย ฮะตื่นแล้วเสร็จเรียบร้อยกินข้าวเช้าเสร็จเรียบร้อยตอนแรกข้าวเช้าของกูก็คือแซนด์วิชนะกับเอ่ออะไรวะไอโลญี่ปุ่นนะแต่ว่าเพลินซื้อไอ้นี่มาข้าวเช้าแล้วเพลินกินไม่หมดเพลินบอกว่าช่วยกินอีกกล่องหนึ่งได้ไหม
ไม่ใช่ ไม่ใช่คำพูดนี้
อ่าเพลินเพลินเพลินพูดว่าอะไรอ่ะเขาจำไม่ได้
เพิ่นเห็นปาล์มกินอะไรเล็กๆแล้วเพิ่นสงสารแล้วเพิ่นก็เลยบอกว่าปาล์มกินข้าวเพิ่นไหมเพิ่นซื้อมาอีกกล่องนึง
โอ้ยวันนี้เรามีกิจที่เราจะต้องทำคืออย่างแรกคือต้องไป L โอ้ย แอล โอ ซี ก่อนแต่ว่ายังไม่รู้จะกินกาแฟอะไรแต่ว่าวันนี้พีทดีไหมเออน่าจะพีทแล้วก็หลังจาก แอล โอ ซี เราก็อาจจะไป Ikea แล้วก็ไปแมคโครซื้อของซื้อของนะเออวันนี้มันเป็นถือว่าเป็นวันหยุดเหมือนกันเพราะว่าเพื่อนหยุด กูรู้สึกว่าก็ได้รีแลกซ์นะได้นอนเยอะอะไรจะแกล้งอะไรนักหนาเนี่ยคนเนี้ยฮะ
ก็ความน่ารักอ่ะ
โอ๊ย เออนั่นแหละวันนี้ก็จะว่างๆชิวๆฟรีๆนะมันจะเป็นยังไงก็รอติดตามกันชมนะ โอ๊ย สวัสดีจ้าครับ ทำไมเตียงถึงรกอย่างนี้ทำไมถึงไม่เก็บเตียงให้หมด
มันมันดูได้หรือเปล่ามันมีสิ่งที่ดูไม่ได้หรือเปล่า
มันดูได้เลย มันดูได้เลยเนี่ยมันมีเนี่ยเนี่ยขี้หัวเนี่ยอันนี้ที่ติดเนี่ยเตียง
คนที่รู้คนสุดท้ายก็ต้องเป็นคนเก็บเตียงสิ
แล้วใครรู้คนสุดท้าย
ก็ปั๊มไง
ใครอยู่บนเตียงตอนนี้
ปั๊มไง
ใครอยู่บนเตียง
ไม่ใช่
คุณต้องเก็บเตียงให้เรียบร้อย
ก็ปั๊มนอนอยู่นั่นแหละแล้วกินยงกินยา
ปกติปกติปกติพวก ปกติพวกเราเก็บเตียงกันเหรอ ทำอะไร
อะค่อย
ฆ่าใคร
ไม่รู้ ไปเถอะไปกินกาแฟเอาสิกัน
เฮ้ยเดี๋ยวอะไรอะกินเพื่อนอยากกินอะไรวันนี้
เพลินไม่อยากพูดแล้วบามบังคับให้เพลินพูดเยอะๆเพื่อให้ฟุตมันยาวๆเพลินรู้ทันนะบามเลยหันกล้องมาทางนี้
<laughs> แล้วไงต่อ
ยังไงปามก็บอกพูดตรงๆไปก็ได้ว่าฝากดูวนๆได้ไหมอยากให้เวลามันเยอะๆขอร้องก็ไหว้
<laughs> เราไม่ได้ทำอย่างนั้น
ไหว้แบบนี้พนมม
เพลินื
อ
เพลินแม่งมั่วซั่วมาก
สวยๆแล้วเขาก็จะเห็นใจแล้วเขาก็จะช่วยเรา
<laughs>
วิธีการไหว้ให้ยกมือขึ้นมานี่รีวิวสอนกันว่ายกมือมือซ้ายมือขวายกขึ้นมา
แล้วออกมาจาก แอล โอ ซี เรียบร้อยแล้วนะ นั่งกินกาแฟกาแฟอะไรกันเสร็จ แล้วก็ตอนนี้เรากำลังจะไป Ikea กันนะ แล้วก็รถติดอยู่ตรงราชพฤกษ์ไอ้ตรงที่เขาทำทางตรงใกล้ๆกับเวสต์วิวนะ <sighs> ก็ไปเรื่อยๆไปเปื่อยๆแล้วเพลินก็เล่าเรื่องต่างๆมากมายทำให้กูไม่ได้เล่นฟังเพลง
ฟังเพลง
ฟังเพลง <laughs> เออแต่ว่ารถติดตรงเนี้ย คือมันแบบมันติดมาสักพักใหญ่ๆแล้วนะ คือแบบเขาทำมาตั้งแต่ต้นปีแล้วป่ะเส้นเนี้ย
ติดหลอก
แต่ว่ามันก็ <laughs> มันก็ไม่ได้ติดหลอกหรอก เพราะว่าแบบบังคับแบบเลนจากปกติมันมีสามเลนสี่เลน มันก็เหลือแบบสองเลนไง <sighs> แต่ว่าอยากให้ทำเสร็จไวๆนะครับ ฝากถึงผู้เกี่ยวข้อง ถ้าถ้าใครได้ดูก็คือ <laughs> คือผมรู้แหละว่าทำเพื่อขยายช่องจราจร คือเขาทำเพื่อให้ช่องข้างนอกอ่ะ มีอีกสองเลนขึ้นไป เท่ากับว่ามันจะกลายเป็นว่าห้าหรือหกเลนเนี่ยแหละทำให้เราสามารถแบบว่าเออโฟขึ้น แต่ว่า นานนานไปอ่ะ <laughs> คือเร่งหน่อยครับเร่งหน่อย ผมเห็นเสามานานแล้ว ยังไม่ได้ลาดยางกันสักที หรือว่าฝั่งนู้น ฝั่งนู้นก็ดูทำเสร็จแล้วนะ ฝั่งเวสต์วิวอ่ะ เออ ถ้าว่าถ้าว่ามันทำเสร็จอ่ะ มันจะเหมือนไอ้ตรงปลายๆเส้นราชพฤกษ์ซึ่งยอดเยี่ยมเลย ตอนนี้รถติดกูก็เลยแบบนั่งยิ้มๆไม่รู้เลยทำอะไร แล้วก็จริงๆไป Ikea เนี่ยไม่รู้จะถือซื้ออะไรด้วยนะ
ปามอยากไปเฉย
อยากไปดูอยากไปดูที่นอนให้แม่ แต่ว่าก็ไม่รู้จะซื้อหรือเปล่า แล้วก็พี่แชมป์ก็เลยฝากฝากซื้อมาอย่างหนึ่งซื้อของมาอย่างหนึ่ง
ๆเรามีภารกิจจากพี่แชมป์ตามหาสินค้าหนึ่งอัน
ใช่เหมือนครั้งที่แล้วที่เขาฝากเราตามเสียหาสินค้า
สนุกอะ เพื่อนชอบมากเลยเหมือนเล่นเกม
เออ แต่เสียดายที่พี่แชมป์เขาให้มาเดียวเนาะปาล์มก็ถามอยู่
อืมอยากได้อี
มีอันอื่นอยากมีอันอื่นอีกไหมมีอันอื่นอีกไหม
ก
<laughs> แล้วก็บัตรสมาชิกเนี่ยที่กูไม่เคยเอาออกจากกระเป๋าตังค์เลยเนี่ย คือปกติเนี่ยกระเป๋าตังค์กูอะกูพยายามจะไม่พกอะไรอย่างอื่นเว้ยที่ที่ไม่ใช่เงิน หรือว่าบัตรเครดิต หรือว่าบัตรที่มันจำเป็นจริงๆ บัตรประชาชนอย่างเงี้ย ไว้ในกระเป๋าตังค์แต่บัตรสมาชิกเนี่ย ส่วนใหญ่จะทิ้งทิ้งหมดเลย หรือไม่ก็เอาวางไว้ในห้องอ่ะ แต่ว่าสิ่งสองใบสองใบที่เก็บไว้ต้องมีอยู่ในกระเป๋าตังค์กูหนึ่งใบคือของ Ikea กับอีกหนึ่งใบก็คือฮาจิบังนะ คือตั้งแต่ทำฮาจิบังเนี่ย ก็จะทำยาวๆเลยจะพยายามทำให้ได้ยาวๆ เพราะว่าฮาจิบังแม่งกินบ่อย พอกินบ่อยแล้วแบบลดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์นี่แม่งแบบ ไม่ไม่น้อยนะมึงแบบปีปีหนึ่งอะเหมือนแบบว่าไอ้ค่าทำสมาชิกมันเท่าไหร่อะร้อยหนึ่งปะไม่แน่ใจประมาณเนี้ย
อืมไม่รู้อ่ะ
แต่ว่ากูกินเกินอ่ะ มันก็แบบมันคุ้มค่าคุ้มราคา คือบัตรสมาชิกไม่ได้เรียกให้กูไปกินฮาจิบัง แต่กูไปกินฮาจิบังอยู่แล้ว กูเลยทำไว้ แต่เหมือนที่ปาล์มเคยอ่านหนังสือไงไอ้เรื่องกระเป๋าตังค์อ่ะค่าเปลี่ยนกระเป๋าตังค์ชีวิตเปลี่ยนใช่ปะเขาบอกว่าอย่าเก็บบัตรสมาชิกไว้เยอะ เพราะว่ามันจะดูดเงินทองเรา มันจะแบบล่อให้เราอยากซื้อสิ่งนั้น แต่ว่าปาล์มไม่ใช่ ปาล์มเป็นตรงกันข้ามกับไอ้ฮาจิบังเลยฮาจิบังนี่คือแบบฉันอยากกินมัน ตลอดเวลา <sighs> รถติดอะนะ ก็มาบ่นอะไรไปเรื่อยเปื่อยเฮ้ เดี๋ยวไป enjoy ฟังเพลงดีกว่า
สวัสดีเพื่อนๆ นี่คือปามปาม ปามปามกำลังทดลองทำอะไรบางอย่าง ปามปามยิ้มแล้ว ปามปามจะลอง นอนสิ ปามนอนแหละ ปามจะลองซ้อมเป็นเหมือนรถเข็นผู้ป่วย เนี่ยมันคือเสียงกลอง ปามปามไปเจอผลิตภัณฑ์อันนี้มานี่ที่ Ikea ปามก็เลยตอนแรกจะซื้อให้แม่ปามไม่ให้แหละ ปามยึดมาไว้เป็นของตัวเองใส่รถแล้วก็อยากจะนอนแบบนี้ สบายใจเฉิบเฉย
เพิ่งขับขับไปแมคโครนะ
ไม่เอาอ่ะ ปามที่พลนั่งหลังปามยังให้พลมานั่งหน้าเลย นี่ปามจะนอนแบบสบายใจเฉิบ
เดี๋ยวตอนบามขับไปแมคโครเพลินมาลองนอนไหม
ไม่ไปเอาไม่
เฮ้ยเอาหน่อยเอาหน่อย
เพลินไม่อยากนอน
เอาหน่อยเอาหน่อยนะงั้นปามอยากนอนเพลินขับไปหน่อย
ไม่อยาก ไม่เอาไม่เอา ทุกคนนั่ง แอร์เย็นไหม แอร์ถึงไหม
ถึงถึง
ได้อยู่นะ เตรียมออกออกทริป เดี๋ยวปาล์มจะมีทริปไปไหนไม่รู้แหละ
ไปอีสานนะ
ไปอีสานบ้านเกิดเมืองนอน เล่นละครบทชีวิตเก่า
เฮ้ย ลองได้คนอีสานแท้
คนอีสานแท้ๆอยู่นี่แหละ
ติดเหนือ
แค่นี้ก่อนละ
สรุปอีกทีจากที่ไป Ikea มาก็คือซื้อไอ้ที่นอนอันนั้นนะที่เพลินบอกเมื่อกี้แล้วก็ตอนแรกจะเอาไปให้แม่ตั้งใจเอาไปให้แม่แต่พอแบบเอมันก็ลองนอนในรถกูได้ดีหว่า <laughs> ก็เลยเออเดี๋ยวกูจะใช้นอนในรถนี่แหละแต่ว่าไว้ไปออกทริปตอนไปออกทริปเนี่ยก็จะเอามานอนในรถแต่ว่าถ้าสมมติว่าไม่ได้ออกทริปก็เอาค่อยเอาไปให้แม่ใช้นี่มันจะได้แบบ effective <laughs> ไม่ใช่ดิเขาเรียกว่าอะไรนะ productive เนี่ย ล้อตัวเองจนลืมไปหมดแล้วเออนั่นแหละประมาณนั้นแล้วก็ไอ้กล่องอันนั้นก็คือกล่องที่กูบอกเมื่อวันก่อนเนี่ยมันช่วยให้นอนในรถได้สบายขึ้นซึ่งจริงๆเมื่อกี้ลองนอนแล้วเออสสบายจริงแล้วตอนเนี้ยจากที่กูเคยแบบขนแบบท็อปปง topper อะไรเยอะแยะมากมายก่ายกองก็คงไม่ต้องขนอะไรละก็คือเอาหมอนลงมาใบเดียวแล้วก็ถุงนอนก็คือจบเลยสามารถมีหมอนถุงนอนแล้วก็ไออันนี้นอนรองก็คือจบๆเลยสบายๆแล้วก็อีกอย่างหนึ่งมีพื้นที่อีกฝั่งหนึ่งที่ไว้วางกระเป๋าหรือ นั่งตัดตอนที่แบบเราออกไปออกทริปอย่างเงี้ยเราสามารถตัดคลิปหลังตรงเบาะหลังนี้ได้สบายๆเพราะว่าถ้าตัดตรงเบาะหน้ามันติดพวงมาลัยมันจะรู้สึกสูงไปหน่อยหนึ่งนะแล้วก็จริงๆแอบอยากเอากระดานไปเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึงกระดานเหมือนกระดานวาดเขียนนะเอามาลองน่าจะใช้ได้เหมือนกันนะยังไงเดี๋ยววันที่ไปออกทริปเดี๋ยวจะลองให้ดูกันอีกทีนึงแต่ว่าคร่าวๆสำหรับการนอนในรถนี่ BYD Dolphin อัปเดตนะเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็คือที่เกริ่นให้ฟังว่าจะพยายามอัปเกรดการนอนเพื่อจะได้นอนสบายเพราะออกทริปทีนึงก็ออกเป็นอาทิตย์แล้วถ้าสมมติว่ามันนอนในรถได้แบบทั้งอาทิตย์นะโอ้โหจะคุ้มค่ามากเพราะว่ามันก็จะประหยัดค่าโรงแรมไปได้เยอะแต่ว่านั่นแหละเราไม่ได้จนขนาดนั้นเพราะฉะนั้นเราก็จะมีนอนโรงแรมบ้างก็ว่ากันไปนะเดี๋ยวแผนต่อไปก็คือเดี๋ยวเราจะไปแมคโครนะไปซื้อน้ำแล้วไปซื้ออะไรอีกเพิ่นซื้ออะไรอีกวะ
เยอะแยะ
ฮะ
เยอะแยะ
เยอะแยะเลยเพื่อนจะซื้อน้ำซื้อเยอะแยะเลยแล้วก็เดี๋ยวชาร์จรถเอ้ยชาร์จรถก่อนดิเพราะว่าเราถึงชาร์จรถก่อนใช่ไหมเราไปชาร์จรถแล้วก็ไปแมคโครแล้วก็กลับไปห้องเพลิน <sighs> ประมาณนี้ไปติดตามกันไปต่อว่าวันนี้ไปสุดกันที่ตรงไหน กลับมาห้องเพลินแล้วก็กินข้าวเย็นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะข้าวเย็นก็เป็นยำมาม่าใส่มาม่าเพิ่มอิ่มเอมวันนี้เราทำอะไรเยอะเหมือนกันนะเราตื่นเช้าใช่ไหมแล้วเราก็ไป แอล โอ ซี ก่อนไป แอล โอ ซี เราทำอะไรวะกินข้าว
กินข้าว
กินข้าวไป แอล โอ ซี แล้วหลังจาก แอล โอ ซี เราก็ ไปแมคโคร
ไป Ikea
เออไป Ikea ไป Ikea ก่อนไป Ikea ไป Ikea เสร็จไปเวสต์วิวเอออันนี้น่าจะยังไม่ได้เล่าก็คือไปเวสต์วิวแล้วก็กิน
ซูชิโร่
ซูชิโร่กันนะแล้วก็กลับไปห้องปาล์มเอาของเก็บแล้วก็ลอง test ระบบนอนหลังรถซึ่งไม่ใช่นอนหลังรถนอนในรถนะก็โอเคนะเดี๋ยวรอบหน้าทริปหน้าก็น่าจะได้ใช้อะไรแบบนี้จริงๆตอนนี้กูรู้สึกว่ากูเห่ออยากอยากนอนในรถมากเลย <laughs> อยากหาทริปแบบสั้นๆแบบไปวันเดียวไปนอนในรถ เพื่อแบบจะได้ test ระบบอันนี้นะแต่ว่าไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันว่าจะไปวันไหนแล้วก็หลังจากนั้นก็ไปแมคโครใช่ไหมแล้วก็กลับมาโอ้โหวันนี้แบบทำธุระเยอะเดินสามห้างนะวันนี้โอ้โหวันเดียวเดินสามห้างนะครับ Ikea ใช่ป่ะเวสเวสเกตแล้วก็ไปเวสวิวมาแมคโครอีกแมคโครฝนตกหนักด้วยไม่ได้ถ่ายเลยนะวุ่นวายซื้อนงซื้อน้ำอะไรกลับมา
เออแต่ว่าพี่ๆพนักงานบริการดีมากสุดยอด
ดีโอ้โหพี่ยามเอาร่มมาสองคนผัดกันเวียนเข้าเวียนออกอ่ะแบบไปส่งที่จอดรถอะไรเงี้ยโหสุดๆแล้วก็พี่แบบแม่บ้านคือแบบแทบครูไหว้ทุกคนอ่ะแบบขอบคุณมากครับคือเขาแบบเช็ดไม่ให้ลื่นเข้าใจป่ะพอเช็ดไม่ให้ลื่นให้เราขึ้นรถได้คือแบบทุกคนเอารถไปถอยตูดตามปาล์มกันหมดเลย <laughs> ถอยขึ้นกันนะวันนี้พอตอนนี้นะคอนเทนต์เยอะแล้วแน่นๆนะจัดไปสำหรับใครที่อยากจะซื้อตามไอ้กล่องที่เอาไว้วางหลังรถก็เดี๋ยวพิกัดเอาไว้ข้างล่างใต้คลิป
อืม Affiliate link
ไม่มีอ่ะยังไม่ได้ทำ
<laughs> ทำไม่เป็น
เดี๋ยวลง affiliate นะเดี๋ยวเดี๋ยวผมรอผมขอผมปรึกษาก่อนเดี๋ยวผมจะมาอธิบายเล่าให้ฟังโอเควันนี้ก็ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะ Happy Birthday สำหรับคนที่เกิดวันนี้
Happy Birthday สำหรับคนที่เกิดวันนี้ Happy Birthday Happy Birthday Happy Birthday
Happy Birthday to you นะมีความสุขมากๆเจอกันพรุ่งนี้เฮ้ย Super Thanks มีอย่าลืมกดนะอยู่ข้างล่าง โอเคบ๊ายบาย